ถ้าวันนี้คุณกำลังจะไปบอกข่าวดี หรือคุณกำลังจะไปชมเชยใครก็ตามค่ะ มันก็ไม่น่าจะสื่อสารกันยากใช่ไหมเพราะมันเป็นเรื่องดีๆค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ใช่ วันนี้คุณกำลังจะไปบอกใครบางคนว่าเกิดข้อผิดพลาดขึ้น เขาทำอะไรผิดบางอย่าง อันเนี้ยต้องอาศัยศิลปะในการสื่อสารเลยค่ะ เพลินพอดแคสต์และจีนาจีนาฟูในวันนี้นะคะ อยากที่จะมาแชร์ 3 วิธีง่ายๆ ที่จะทำให้เรากล้าที่จะบอกข้อผิดพลาดของคน แล้วก็ยังเชื่อมโยงเชื่อมความสัมพันธ์กับคนคนนั้นได้อยู่ค่ะ และที่สำคัญจะไม่ไปยั่วโมโหเขาด้วยนะ เพื่อให้ได้อรรถรสในการที่จะเรียนรู้ 3 วิธีนี้นะคะ จีน่าจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับจีน่าให้ฟังค่ะ เร็วๆมานี้จีน่าไปสมัครเปิดบัญชีกับบริษัทกองทุนบริษัทหนึ่งค่ะ รอมานานเลยไม่เห็นมันได้รับอนุมัติสักทีจะซื้อกองทุนก็ซื้อไม่ได้ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งจีน่าพาที่บ้านไปโรงพยาบาลค่ะ ตรวจกับหมออะไรเสร็จสรรพแล้วเรากำลังจะขึ้นแท็กซี่กลับบ้านกัน ฝนกำลังจะตกที่บ้านก็รีบร้อนกันมากเร็วรีบเรียกแท็กซี่เร็วเดี๋ยวฝนตกแล้วมันจะเรียกแท็กซี่ไม่ได้นะแล้วก็แบบที่บ้านก็ป่วยอยู่ด้วยเร็วๆรีบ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 เดินค่ะในขณะที่จีน่ากำลังรีบเดินจ้วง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 เพื่อจะไปเรียกแท็กซี่ค่ะมีโทรศัพท์เข้ามาสายหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะคุณจีนาจีนาฟูดิฉันชื่อจุดจุดจุดนามสกุลจุดจุดจุดโทรมาจากธนาคารจุดจุดจุดนะคะค่ะค่ะขอสั้นๆนะคะขอสั้นๆจีน่าตอบเขาไปจากที่คุณจีน่าเซ็นเอกสารขอตัดบัญชีธนาคารอัตโนมัติมา คุณจีน่าเซ็นชื่อผิดนะคะอ๋อเซ็นผิดเหรอคะสับสนอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าลายเซ็นเยอะเลยค่ะแล้วจะให้ทำไงต่อคะให้ทำไงต่อคะไอเราก็รีบจะไปเรียกแท็กซี่ด้วยค่ะเขาพูดขึ้นมาว่าก็ถ้าเกิดคราวหน้าคุณจีน่าไม่มั่นใจค่ะขอให้คุณจีน่านำ book bank นะคะไปที่ธนาคารจะสาขาไหนก็ได้ค่ะจะเป็นสาขาที่เปิดบัญชีหรือไม่ใช่สาขาที่เปิดบัญชีก็ได้ค่ะนำ book bank ไปสแกนที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะคุณจีน่าก็จะรู้เลยค่ะว่าลายเซ็นที่ถูกต้องเป็นยังไง โหยปี๊ดเลยค่ะถึงตอนนั้นรีบก็รีบอยู่ด้วยแล้วคือแบบไม่ต้องมาเทศนาโวหารตอนนั้นไหมคือตอนนี้เราผิดไปแล้วเรารู้ว่าเราเซ็นพลาดไปแล้วคุณบอกเราเลยได้ไหมว่าจะให้เราทำยังไงต่อจีน่าปี๊ดเลยค่ะตอนนั้นนิสัยไม่ดีเลยเนาะจีน่าก็เลยบอกว่าแล้วจะให้ทำไงต่อคะแล้วจะให้ทำไงต่อคะเซ็นใหม่ใช่ไหมคะจะให้เซ็นใหม่ใช่ไหมคะใช่ค่ะคุณจีน่าช่วยเซ็นใหม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นเนี่ยแล้วก็อารัมภบทอยู่นานมากๆเลยค่ะสุดท้ายจีน่าบอกโอเคค่ะเดี๋ยวเซ็นใหม่นะคะแค่นี้นะคะ ช่วงวันนั้นของเดือนด้วยมั้งเนาะก็เลยอาจจะทำให้วีนเหวี่ยงเป็นพิเศษนะคะเปรียบเทียบกับอีกบริษัทหนึ่งค่ะบริษัทนี้คือบริษัทกองทุนที่จีน่าสมัครจะเปิดบัญชีนั่นแหละ ผลพวงจากที่จีน่าเซ็นผิดไป เขาโทรศัพท์เข้ามา 3-4 วันหลังจากนั้น คุณจีน่าคะจากบริษัทกองทุนจุดๆๆนะคะ คือทางเราได้รับเอกสารอย่างอื่นเรียบร้อยครบถ้วนหมดเลยค่ะจะเหลือแค่หน้าบุ๊กแบงค์ค่ะคุณจีน่า ที่ลายเซ็นที่คุณจีน่าส่งมาให้เรากับลายเซ็นที่อยู่ใน book bank จะยังไม่ตรงกันอยู่ค่ะแล้วใช้ทำยังไงคะคุณจีน่าสะดวกเซ็นเข้ามาใหม่แล้วส่งตรงเข้ามาที่บริษัทหรือว่าคุณจีน่าสะดวกให้ทาง dealer ของเราไป service คุณจีน่าดีคะจีน่าตอบเลยให้ dealer แล้วกันค่ะเดี๋ยวจีน่าติดต่อกับ dealer ให้ dealer มารับนะคะโอ้ยินดีเลยค่ะงั้นเพื่อความสะดวกของคุณจีน่าค่ะเดี๋ยวดิฉันขอเช็คให้นะคะว่าจะต้องใช้เอกสารกี่ชุดค่ะจะได้แบบครบถ้วนทุกอย่างเลยเขาเช็คแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็มาบอกจีน่าว่า สรุปแล้วใช้เอกสารทั้งหมด6ชุดนะคะแล้วก็ดิฉันจะประสานงานกับทาง dealer ให้ติดต่อคุณจีน่าเพื่อรับเอกสารเลยค่ะ คุณจีน่ามีประเด็นอื่นที่อยากให้เราดูแลไหมคะ โหจีน่ารู้สึกว่าแทนที่เราจะวีนเหวี่ยงเพราะว่าเรายังวีนเหวี่ยงกับธนาคารมาแล้วเลยแต่เพราะ ทักษะและศิลปะในการสื่อสารของเขาทำให้แม้สิ่งนี้จะเป็นข้อผิดพลาดของจีน่าแต่ไม่ยั่วโมโหแล้วจีน่าก็ไม่วีนเหวี่ยงกับเขาเลยค่ะเรามาดู3วิธีในการที่เราจะกล้าบอกข้อผิดพลาดของคนแล้วบอกไปแล้วเขาไม่โมโหด้วยดีไหมคะวิธีที่1ค่ะ บอกข้อเท็จจริง อย่าไปบอกว่าใครผิดใครถูกค่ะคุณจีน่าคุณเซ็นมาผิดนะคะคุณจีน่าคุณพิมพ์อันนี้มาผิดนะคะคุณจีน่าคะคุณส่งเอกสารมาให้ผิดนะคะเมื่อไหร่ที่มันมีคำว่าผิดคำว่าถูกมันคือกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกและแน่นอนว่าต่อมวีนเหวี่ยงและต่อมโมโหมันจะถูกกระตุกขึ้นทันทีค่ะ ลองปรับคำพูดของเราให้บอกเป็นข้อเท็จจริงแทนดีไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณจีน่าคะที่คุณจีน่าเซ็นเข้ามาลายเซ็นยังไม่ตรงกับลายเซ็นที่คุณจีน่าเซ็นใน book bank นะคะ ไม่มีคำว่าผิดเลยค่ะ วิธีที่2ค่ะถ้าสามารถอำนวยความสะดวกเล็กๆน้อยๆให้กับเขาได้เพื่อให้เขาสามารถแก้ไขได้จะดีมากๆยกตัวอย่างเช่นคุณจีน่าคะคุณจีน่าสะดวกที่จะเซ็นเข้ามาใหม่แล้วส่งตรงมาที่ออฟฟิศหรือจะให้ dealer ของเราไป service ดีคะประโยคนี้รู้สึกจีน่ารู้สึกว่าเขาจะมาช่วยหรือประโยคที่2ที่เขาใช้ค่ะเพื่อความสะดวกของคุณจีน่านะคะเดี๋ยวดิฉันเช็คให้ค่ะว่าจำนวนชุดที่ใช้เนี่ยกี่ชุดคุณจีน่าจะได้เตรียมครั้งเดียวแล้วแบบผ่านเลยจากที่แบบจะปี๊ดเขาก็มาช่วยด้วยอะเนาะจริงๆก็ไม่ใช่ความผิดเขาด้วยซ้ำก็เลยรู้สึกว่าอารมณ์เรามันจะลดลงมาได้และเทคนิคที่3ค่ะ ดูจังหวะในการจะเข้าไปบอกข้อผิดพลาดของเขาดีๆค่ะ เคสของแบงค์แรกที่โทรหาจีน่าตอนจีน่ากำลังเรียกแท็กซี่ออกจากโรงพยาบาลฝนก็กำลังตกอะตรงนั้นนะถ้าเกิดเราฟังเสียงคู่สนทนาเราเขาอยู่ในสภาวะที่กำลังเร่งรีบร้อนรนกระวนกระวายอะไรอยู่อะอย่าเพิ่งไปบอกข่าวร้ายหรืออย่าเพิ่งไปบอกข้อผิดพลาดของเขาเลยค่ะดูจังหวะดีๆค่ะเราอาจจะบอกเขาว่าคุณจีน่าสะดวกคุยตอนนี้ไหมคะ หรือจะให้ดิฉันโทรกลับมาอีกทีเมื่อไหร่ดีคะ เราโทรตอนที่เขาใจร่มๆแล้วปลอดภัยกว่าเยอะเลยค่ะ นอกจาก3วิธีนี้นะคะ น่าจะเป็นส่วนที่เรารู้กันอยู่แล้ว คือเรื่องน้ำเสียงค่ะ เวลาที่เราจะไปบอกข้อผิดพลาดใครน้ำเสียงของเราเนี่ยตัวดีเลยค่ะ สมมุติเราจะไปบอกเขาว่าโทษนะคะ คุณพิมพ์ที่อยู่บริษัทผิดมานะคะ ตกตัวไม่โทรไปตัวนึงอะค่ะเนี่ยน้ำเสียงมันวีนเหวี่ยงเขาไปละ มันเสี่ยงต่อการจะโดนวีนเหวี่ยงกลับมาเลยค่ะ รู้แล้วค่ะ ไม่โทรตกเหรอคะ เดี๋ยวแก้ให้ค่ะ ใส่อารมณ์ด้วยถูกไหมทั้งเหวี่ยงก็เก่งโดนเหวี่ยงก็โดนเยอะค่ะ มันก็เลยแบบต้องมาช่วยกันเตือนกันนะคะ ฉะนั้นน้ำเสียงไม่บรรจุอยู่ใน3วิธีแล้วกันเนาะ มันเป็นเรื่องที่แบบรู้กันอยู่แล้วว่า เวลาจะไปบอกข้อผิดพลาดคนก็ต้องดู mood and tone ดีๆด้วยค่ะ มาถึงตรงนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห มันจะต้องพิถีพิถันอะไรกันขนาดนั้น คุณจีน่าบอกไปไม่ได้เลยเหรอ โทษนะคะ คุณพิมพ์ผิดค่ะ คือถ้าสนิทกันจริงๆเลย อย่างเช่นอย่างในครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ หรือเพื่อนสนิทกันจะบอกเธอพิมพ์ผิดมา ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ถ้าคุณทำงาน หรือคุณอยู่ในวงการที่คุณจะต้อง service เป็นการให้บริการคน เป็นการที่อยากจะสร้างความประทับใจให้กับคน มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็จริงค่ะ แต่คนก็มักจะโกรธ มักจะเกลียดกันก็เพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละ และคนส่วนใหญ่เราตัดสินใจด้วยอะไรคะ เราก็ตัดสินใจด้วยอารมณ์ค่ะจีน่าเจอตัวอย่างเยอะแยะมากมาย อย่างของจีน่าเอง สมมติมี2ร้าน สินค้าใกล้เคียงกันมากเลย แต่อีกร้านนึงดูแลเราดีดี service ดี พูดจากับเราดีขนาดเราผิดพลาดยัง service แล้วก็ดูแลเราดีเลย เราจะไม่ไปใช้บริการกับร้านนั้นหรอคะ เพียงแค่3วิธีง่ายๆแค่นี้ละค่ะ ก็จะสามารถช่วยให้เราเนี่ยกล้าที่จะไปบอกข้อผิดพลาดของอีกฝ่ายได้ แล้วก็รักษาความสัมพันธ์ได้อยู่ด้วยนะคะ ข้อที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ก่อนจะไปบอกข้อผิดพลาดของใครทั้งสิ้น ให้คิดเรื่องประโยคแรกที่จะบอก ให้เป็นข้อเท็จจริงเท่านั้น ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เพราะการสื่อสารคือการเลือกใช้ศิลปะในการที่จะไปเชื่อมโยง และก็เชื่อมความสัมพันธ์ของคนอย่าให้การสื่อสารต้องกลายเป็นเรื่องที่จะมาตัดความสัมพันธ์กันเลยนะคะ